อย่ากระพริบตา
มันฉุยเชียวเป็นยังไงเนาะ
จะดูว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้หญิงครับ ลองเปิดดูสิครับ
ห้าหกเจ็ดแปด โอ้โห กลายเป็นสิบใบเลย
โอ้
เก่งมากเลย
ได้เนี่ย สิบใบ
แบงค์พันสิบใบเป็นของคุณแล้วครับ
จริงเหรอขอบคุณมากเลยค่ะ
คนนี้ดีครับเยี่ยมยอดมากครับ
เอาล่ะ
แก่ๆแล้ว
ว่ายังไงครับ สนใจสนุกด้วยกันไหมครับ บนครั้งนี้เล่นครั้งเดียวไม่เพิ่มรอบ ได้เวลาปลดปล่อยความโลภกันแล้วเขาบอกก่อน จำนวนจำกัดหนึ่งร้อยท่าน กรุณารีบนำสิ่งของที่อยากเสกใส่ลงไปในซองเลยนะครับ จำไว้ใครเร็วใครได้ช้าหมดอดนะครับ
เร็วร้อยคนเท่านั้น
เลย
เร็วเข้า
ใส่ไปก่อน
ว่าจะเป็น
ใส่
เช็ค
ใส่อะไร
อยากได้อยากได้
อยากได้
เส้น
ใช้แล้วล่ะสิบเข้าเลยนะ
เส้นเลย
ยืมปากกาหน่อยครับ
เพชรไงถอดเลย
เช็คครับ
จริงด้วยจริงด้วยบอกแล้วให้พกมาเยอะๆ
ปากกาเลยครับผมจะเซ็นเช็คยังไงครับเนี่ย
ใส่ลงไปอีก
อะไรมาเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ผมอ่ะของผม
โดนดูดโอ้ยเต่าหายเลยเราจะได้กลับ
ผมได้คนที่เท่าไหร่ครับในหนึ่งร้อยมีผมไหมครับใช่ไหม
ความหวังอยู่ ว้าว
เอา
เร็วเร็วเร็วของฉัน
ได้อะไร
แย่แหวนเพชรสิบวงได้ก่อนอ่ะของฉันอยู่ไหน
ไม่ได้เขียนไว้หน้าซองด้วย ช่วยกันหน่อยเร็ว
นั่งดีๆนะ
เพชร
เช็ค
กลายเป็นแบบนี้ไหม
มีแต่ซองเปล่า
ไม่มี
ครับเนี่ย
แล้วไหน
คืนมา